สำหรับใครนะครับที่อยากจะฟาร์มเกม ไลน์เรนเจอร์ หรือเกมที่มีระบบ auto แต่ไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทผมขอแนะนำ UgPhone แอปพลิเคชันที่เช่ามือถือ สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้น และก็สะดวกมากขึ้นอีก UgPhone เป็นแอปพลิเคชันที่อยู่บนระบบคลาวด์นะครับ มือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถทำให้เพื่อนๆเปิดบอท auto ฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าจะปิดมือถือหรือปิดคอม ปิดเน็ตไปแล้วก็ตาม ตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราอยู่นะครับ ซึ่งมันเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้ เพราะกลัวแบตจะเสื่อม ไม่อยากเปิดคอมทิ้งไว้เพราะกลัวจะเปลืองไฟ UgPhone ช่วยตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมากๆเลยนะครับ
ใครที่อยากจะใช้งานตัว UgPhone ก็สามารถเข้าไปใน Play Store และสามารถพิมพ์ไปได้เลยนะครับว่า UgPhone ก็จะเจอตัวแอปก็สามารถกดดาวน์โหลดได้เลย ใครนะครับที่อยากจะเติมเกม ไลน์เรนเจอร์ ราคาถูกนะครับ ขอแนะนำ Mangpor เลยนะครับ เติมถูกกว่าเติมเองแน่นอนต้อง Mangpor เท่านั้นนะครับ สนใจแอดไลน์ Mangpor ไปได้เลยนะครับผม
สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม LINE Rangers กันนะฮะอยู่กันในช่อง Nueng GTC ในคลิปนี้นะครับผมก็โอ้โหห่างหายไปนานนะฮะ ก็นี่ฮะ เกมนะครับมีการอัปเดตเมื่อประมาณวันที่ 16-17 นะก็น่าจะแก้เกี่ยวกับเรื่องตู้คู่เทพไม่มาใหม่นะครับหรืออาจจะ มีในส่วนแบบเฮ้ย เพิ่มอะไรเข้ามานะฮะอันนี้ก็เป็นอีเวนต์พิเศษ Login 7 วันนะฮะรับไปเลยครับตัว 7 ใบกบฟ้า1ตัวกบแดง1ตัวนะครับ EP 9 ดาว1ตัว นี่ครับผมนะเพิ่มโอกาสรับบาว8ชนิด <laughs> คือเดือนที่แล้วนะครับที่ผมเห็นก็คือเพิ่มโอกาสบินทุกชนิดนะฮะ พอเดือนนี้เพิ่มโอกาสบราว8ชนิด ตัวที่น่าสนใจที่สุดในนี้คือตัวอะไรครับ บาวร็อกครับผมนะ ไก่ทองก็ได้ยมก็ได้ยมทูตก็ได้นะครับยังถือว่า3ตัวนี้ยังใช้ได้อยู่เดี๋ยวเอาไว้อีกคลิปหนึ่งนะฮะจะมาแนะนำแล้วกันว่าเปิดอันไหนดีระหว่างโคลาโบกับ ตัวแสงมืดนะอันนี้เป็นตัวแสงมืดด้วยแล้วก็เป็นตัวในเกมด้วยนะครับอย่างบาโอเมียวจีอย่างเงี้ย น่าหาหรือเปล่าส่วนที่เหลือก็แสงมืดอันนี้ก็เป็นบาวนักเต้นเป็นธาตุไม้อ่ะ ประมาณนี้นะครับอ่ะนี่ครับตั๋ว2ใบครับ login surprise โอ้โหแจกทีละนิดทีละหน่อยนะครับก็ได้อยู่ ในคลิปนี้นะครับผมรอมานานมากนะฮะ ID หลักเราเมื่อต้นเดือนนะครับเราทำคลิปเปิดนะ เราทำคลิปเปิดไปแล้วนะฮะ เราทำคลิปเปิดหาในส่วนของ ชิองก็ได้มาแล้วนะครับแต่ในคลิปนี้ครับผมรอมานานมาก นี่ฮะ คู่เก่งนะฮะหรือว่าคู่เทพจับกันโอ้โหแล้วเห็นบาวร็อกตู้แรกด้วย <laughs> นี่ครับรอมานานผมมีตัวอยู่120ใบนะครับจะเปิดหาไทโยถ้าเกิดว่ามันเกลือออกชิองก็ได้นะอนาคตจะได้เอาไปทำเป็น9ดาวมาแทนเป็นกบ9ดาวได้ด้วยนะครับอ่ะ ไปเลยไม่เสียเวลานะครับอยากได้ไทโยเหมือนกันนะก็ลองคอมเมนต์บอกได้นะว่าในเดือนเนี้ยเปิดออกกันเยอะไหมนะเพราะว่าใน stream ก็ที่ผมขออภัยเรื่อง stream ที่ไม่ได้มาด้วยนะก็มาครั้งเดียวเองอะนะใน stream ก็บอกว่าก็มีได้กันเยอะแล้วก็ผมเห็นว่าID รองๆผมก็ออกง่ายนะไทโยเฮ้ยชิองนะฮะชิองออกง่ายเหมือนกันแต่เดี๋ยวมาดูตู้นี้ว่ามันจะโดนกักหรือเปล่านะครับ120ใบเนี่ย <laughs> เก็บมาเปิดนะครับมันจะได้หรือเปล่า นะครับมา ไทโยครับออกมาหน่อย ไทโย โอ้โหโคนี่ฟองสบู่ <chuckles> ตัวแรกนะฮะอันนี้ก็พยายามแบบเก็บสะสมตั๋วกาชาละกันนะครับแทนการใช้รูบี้เปิดก็เอาวิธีนี้ไปใช้กันแหละดีที่สุดแหละนะสำหรับสายเติมน้อยหรือสายฟรีส่วนสายเติมเยอะก็ รู้ๆกันนะฮะก็น่าจะจัดยันกล่องการันตีกันอยู่แล้ว เอามา ไทโยโอ้โหบราวน์นักโตคืนนะฮะตอนนี้ตั๋วเหลือ111ละ มาไหมเนี่ยไทโยนะมา โอ้โหแม่มดโคนี่ครับ เรทการออกน่าจะ 1.5 เนาะ 1.32 นะครับไม่ใช่ 1.5 นะ อ่ะ มาหน่อย ไทโยโอ้โหแบตเตอร์บราวน์นะครับผมนะไม่อยากได้เลยอะอยากได้ไทโยอะ มาโอ้โหบราวน์อีกแล้วบราวน์โกคัตสึ แม่มดซ้ำนะฮะเดี๋ยวขอไปเช็คนะฮะถือว่าระหว่างนี้ให้เลทตู้มันรีไปก่อนนะฮะเดี๋ยวมาเช็คบนตำนานกันก่อนว่าเฮ้ยมีไทโยติด top ตำนานบ้างหรือเปล่า <laughs> ที่เราจะเปิดอามิชิอง1นะฮะ อันนี้เป็นทีมของ ไม่มั่นใจเหมือนกันคุณยูวินนะฮะ มีไหมโอ้โหไม่มีไทโยว่ะแต่ชิองมี <laughs> ไทโยมาไหมเนี่ย เฮ้ยถ้าผมอยากได้เก็บไว้อะโอ้โหชิองอีกแล้ว อะไรกันน่ะ มีแต่ชิองฮะไทโยผมไปไหนอะ โอเคอันนี้ก็ชิองอีกแล้ว ชีองอีกแล้วนะครับก็ไม่เห็นในส่วนของไทโยเลยนี่มาแล้วไทโย ก็ถือว่ามีประปรายกันไปแต่ชีองนี่บนนี่มีทุกทีมเลยนะครับอ่ะลุยกันต่อนะถือว่ารีเลทตู้ละนะครับมา อย่างน้อยเราเก็บไว้ไงเผื่ออนาคตมันเก่งเพราะว่าผมก็ไม่มีตัวไม้โหดๆเหมือนกันนะฮะ อย่างรูเดียสอย่างเงี้ย9ดาวแม็กก็ไม่ได้ทำนะครับก็ มาซิล9ดาวแม็กก็ไม่ได้ทำนะหรือเปิดไม่ได้มาซิล <laughs> จำไม่ได้เหมือนกัน ไม่ได้ทำไม้โหดๆอันนี้ไฮเปอร์แม็กก็เล่นได้แหละมา โอ้โหแกะเจ้าสำราญครับผมนะอีก80ใบ มาไหมเนี่ยอลิส โอ้โหไทโยนะหลุดชีองมาก็ได้ ชีองหลุดมาก็ยิ้มอ่ะ มาหน่อยไทโยโอ้โหเลดครับเอ็ดเวิร์ด7 ดาวนะครับ ปึ๊บ เปล่าไปหยุดฮะต่อฮะ รถแอปเปิลฮะ ไทโย โอ้โห มันมีในตู้หรือเปล่าวะ <laughs> ฮัลโหลมีในตู้หรือเปล่าเนี่ยไทโย อีก56ใบนะฮะอ่ะลุยครับลุยกันต่อ ไทโยไทโยไทโย มา เปิดแบบช้าๆบ้างสิ โอ้โห มายากลนะฮะ โอ้8 ดาวมันมานะแต่โคลาโบเงียบกริบเลยว่ะ <laughs> ตู้เพิ่มมาตอนประมาณ10 โมงนะฮะเพิ่งจะมาเปิดตอนดึกๆนะครับเพิ่งจะ มาอัดคลิปได้โอ้ไม่มาเลย ไทโย โอ้โหนาวิกโยธิน อ่ะ46 ตัวสุดท้ายนะครับผมนะ ID หลักเราจะได้จับไหม <laughs> จะได้จับไหมใน ID หลักนะไทโย อีก9 รอบ45 ตัว ไทโยมาปึ๊บ โอ้โห ชิองเอาได้ กบ9 ดาวอีก1 ตัวถือว่าเป็นไปโอ้โห เดี๋ยวพี่ร้อยแน่ฮะชิอง <laughs> อนาคตพูดไปเลยพูดดักไว้นะฮะ มาไทโยไทโยไทโยออกมาอยากได้ไทโยครับ ไทโยไทโยมาไทโยมาปุ๊บไทโย มายากล โอ้ยากมากนะฮะอยากได้ไทโยอ่ะนะ มาหน่อย มาหน่อยครับไทโยมาหน่อย มา ยังมีลุ้นอยู่ตั๋วยังเหลือตั๋วยังไม่หมด เลแรปเตอร์ ปึ๊บกะลาหัน บึ๊บ แซลลี่แมวกวัก ไทโยมาลูก มา มาเถอะ มาเถอะนะ4 รอบสุดท้ายแล้ว ไทโย ฮันนี่ลิง นะแซลลี่ฮันนี่นะ มา3 รอบสุดท้ายนะฮะยังมีโอกาสนะครับเพราะว่าตั๋วยังไม่หมด ไทโยมาไหม โอ้โห ตัมปี้แดนมังกร <laughs> บุตรแห่งมังกร2 รอบสุดท้ายครับ ไม่ไหว โอ้ย อะไรกันครับเนี่ย เฮ้ยเอาดีๆ โอ้โหมายากล 5 ตัวสุดท้ายครับ ความหวังอันริบหรี่ ไทโย เราจะจบคลิปนี้กันแบบสวยๆไหม อยู่ที่ 5 ตัวนี้ครับ ไปครับ จบสวยไหม จะจบสวยหรือเปล่าอยู่ที่นี่เลย รอบสุดท้าย ไทโย คลิปนี้มีเท่านี้นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ